สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผมได้รับทราบว่าเจอเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุ นะครับที่ทำการกำนันนก จังหวัดนครปฐมเรียบร้อยแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับตำรวจนะครับตำรวจชุดบิ๊กโจ๊กเก่งมากครับ สามารถที่จะสืบสวนสอบสวนจน นะได้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดมาแล้วในที่เกิดเหตุ เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดนั้นตามกฎหมายถือเป็นพยานคนกลางเป็นพยานหลักฐานสำคัญเป็นพยานวัตถุสำคัญมาก ที่ชี้เป็นชี้ตาย ว่าในวันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนยิง ใครเป็นคนสั่งยิงตำรวจคนไหนอยู่ในเหตุการณ์บ้าง ตำรวจคนไหนรู้เห็นเหตุการณ์ ตำรวจคนไหน มีส่วนร่วมในการฆ่าสารวัตร ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นถือเป็นพยานสำคัญที่ดีที่สุดเป็นพยานชั้นเยี่ยม มีคุณค่าเชิงพิสูจน์มากกว่าประจักษ์พยานที่ให้การกับบิ๊กโจ๊กนะครับ ดังนั้นในค่ำวันนี้นะครับถ้าเกิดได้มาได้เซิร์ฟเวอร์มาเรียบร้อยแล้วก็มากู้ไฟล์ แล้วก็ได้ภาพการเคลื่อนไหวเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นคดีนี้จบแล้วครับ นะ กำนันต้องรับสารภาพ ตำรวจทุกคนที่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดต้องรับสารภาพเพราะคุณดิ้นไม่หลุดแล้ว เพราะพยานหลักฐาน จากกล้องวงจรปิดเนี่ย footage เนี่ยถือเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่สุด นะภาษากฎหมายเขาเรียกว่ามีคุณค่าเชิงพิสูจน์สูง สามารถตัดสินได้เลยไม่ต้องมีพยานบุคคลอะไรแล้วจบแล้วเรียบร้อยนะก็หวังว่าค่ำคืนนี้พรุ่งนี้จะมีข่าวดีและสามารถออกหมายจับ ผู้ต้องหาได้เพิ่มโดยเฉพาะตำรวจทั้งหลาย นะครับ ยิ่งถ้ามี ทั้งภาพทั้งเสียงโอ้โหจบเลย นะสามารถรู้ได้เลยว่าในวันเกิดเหตุนี้ ทั้งกำนันทั้งมือปืนทั้งตำรวจไปคุยกันเรื่องอะไรเรื่องส่วยทางหลวงหรือไม่โยกย้ายตำแหน่งหรือทะเลาะกันเรื่องอะไรถ้ามีภาพพร้อมเสียงจบเลยครับพยานหลักฐานชัดเจนครับ นะครับนี่แหละครับตำรวจไทยเก่งครับไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ยกเว้นไม่อยากทำ นะก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นจะปรากฏชัดเจนว่าใครทำผิดทำชั่วอะไรไงถ้ามันชัดกำนันก็ควรรับสารภาพไม่ต้องไปจ้างทนายแล้วครับเอาเทวดามาว่าความก็แพ้ นะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ